มาทายกันดีกว่าครับ เจ้าแท่งเหล็กนี้มันมีเอาไว้ทำอะไรครับ ผมยังอยู่ที่ Château de Courcelette นะครับ วันนี้จะพาไปดูมื้ออาหารเช้าของ Château de Courcelette ก่อน ก่อนจะไปเฉลยว่าไอ้ไม้แท่งปริศนานั้นมันเอาไว้ทำอะไรครับ ที่นี่ก็จะมีขนมปังให้เลือกมากมายนะครับ และผมสามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้แล้วหนึ่งคำครับ ครัวซอง วันนี้เราจะมากินอาหารเช้าแบบผู้ดีในยุคฝรั่งเศสกันนะครับ ที่นี่นะครับจะมีขนมปัง showcase เอาไว้ให้เราดูมากมายเลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามื้ออาหารเช้าของโรงแรมที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเยอะหลากหลายเท่ากับอาหารบ้านเรา แต่ว่าที่หนักๆและต้องมีเลยคือขนมปังครับ อันนี้เป็นลายอาหารเช้าของเขาก็จะเห็นว่ามีพวกสลัด มีพวกถั่วต่างๆ มีปลาแซลมอน แพนเค้กครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย แต่ถ้าจะหาพวกข้าวผัดผัดไทยอะไรแบบบ้านเราเนี่ยคงไม่มีนะครับ การตกแต่งของเขาเนี่ยผมชอบมากเพราะว่ามันนั่งอยู่กลางสวนแล้วมันให้ความรู้สึกเป็นผู้ดีผู้ดีครับเหมือนเราไปเป็นขุนนางฝรั่งเศสคนหนึ่งที่กำลังนั่งทานอาหารเช้า และเจ้าสิ่งนี้ครับคือไข่ซึ่งขาดไม่ได้ และนี่คือเครื่องลวกไข่ครับของเขาซึ่งทุกอย่างตรงนี้จะใช้ machine หมด วิธีการก็แค่หยิบไข่ใส่ลงไปตามจำนวนที่เราต้องการ แล้วเมื่อเวลามันได้มันจะมีสัญญาณเด้งเตือนให้เราครับเขาจะมีแยกสีเอาไว้ให้รู้ว่าของใครของมัน ถึงเวลาเฉลยแล้วครับ เจ้าไม้พิเศษนี้คือเครื่องตอกไข่แบบผู้ดีของฝรั่งเศส อันดับแรกเลยคุณต้องตั้งไข่ก่อน แล้วก็ปล่อยลูกเหล็กลงมาไข่ก็จะแตกออกแล้วคุณก็จะเอาไปใช้ทานเป็นอาหารเช้าเป็นไข่ลวกครับ